คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์ศูนย์รังสิตโดยวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีให้บริการตรวจรักษาด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยหัตถบำบัดนวดเพื่อรักษาโรคนวดเพื่อสุขภาพนวดผ่อนคลายอบไอน้ำสมุนไพรประคบสมุนไพรดูแลมารดาหลังคลอดเปิดให้บริการทุกวันที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีศูนย์รังสิตปากทางเข้าเมืองเอกหยุดวันนักขัตฤกษ์สอบถามโทร 02 592 1991
ช่อพวงชมพู
กาแฟหอมกรุ่น
ช่อพวงชมพู
เบเกอรี่สดใหม่
ช่อพวงชมพู
รสชาติโดนใจ
ช่อพวงชมพู
ทุกเพศทุกวัยฝากท้องได้ที่ช่อพวงชมพู
ศูนย์ปฏิบัติการช่อพวงชมพู ให้บริการอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่ และห้องบริการจัดเลี้ยงแบบครบวงจรที่ได้มาตรฐาน ห้องขนาดใหญ่ อากาศดีใกล้ธรรมชาติ ราคาย่อมเยา ด้วยบริการจากทีมงานมืออาชีพ ควบคุมการรังสรรค์เมนูอาหารคุณภาพ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สอบถามข้อมูลได้แล้ววันนี้ที่ 02 549 3161
สนุกสรานเริงรมขอเรามาชื่นชมบันเทิงเริงใจ เหน็ดเหนื่อยการงานปานใดนำทิ้งไปไม่ควรเก็บมากังวล ราชมงคลเรามารวมใจรื่นเริงกันให้สบายอุรา สุขก็จะนำพาชีวิตเราไม่เหงาไม่เศร้าเดียวดายสนุกสุขเริงชีวาเสียงเพลงทั่วราชาพาเพลินใจกายพี่และน้องเพื่อนพ้องเรามารื่นเริง สนุกสรานเริงรมเขาเรามาชื่นชมบันเทิงเริงใจ เหน็ดเหนื่อยการงานปานใดนำทิ้งไปไม่ควรเก็บมากังวล ราชมงคลเรามารวมใจรื่นเริงกันให้สบายอุรา สุขก็จะนำพาชีวิตเราไม่เหงาไม่เศร้าเดียวดายสนุกสุขเริงชีวาเสียงเพลงทั่วราชาพาเพลินใจกายพี่และน้องเพื่อนพ้องเรามารื่นเริง
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารก้าวราชมงคลที่นี่ RMUT ค่ะ กับดิฉันดาริสาตระกูลเง็กพบกันทุกอาทิตย์ช่วงเวลา 4 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรนำเสนอผู้ฟัง 3 ช่วงรายการของเรานะคะ ช่วงแรกกับเปิดบ้านราชมงคลค่ะ เปิดบ้านราชมงคลในวันนี้นะคะ ไปกันที่ Webometrics ค่ะ เผยการจัดอันดับ University Ranking นะคะ ประจำปี 2021 มทร.ธัญบุรีติดอันดับ 35 ของประเทศอันดับ 2 ของกลุ่มราชมงคลค่ะ Webometrics ค่ะ ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกนะคะ Webometrics 2021 เดือนตุลากรกฎาคมนะคะ ซึ่งได้จัดอันดับ University Web Ranking ของมหาวิทยาลัยทั่วโลกประจำปี 2021 ค่ะ ผลปรากฏนะคะว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้อันดับที่ 35 ของประเทศ ได้อันดับ 2 ของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และได้อันดับที่ 7 ของประเทศ ในกลุ่มมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศนะคะ โดยไม่รวม AIT ค่ะสำหรับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยในประเทศไทย กลุ่มมหาวิทยาลัยราชมงคลทั้ง 9 แห่ง ได้รับการจัดอันดับดังนี้ค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานอันดับที่ 25 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อันดับที่ 35 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครอันดับที่ 42 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาอันดับที่ 45 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์อันดับที่ 47 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย อันดับที่ 49 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกอันดับที่ 50 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพอันดับที่ 54 ค่ะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิอันดับที่ 59 ค่ะ ปิดท้ายกันกับทางมทร.ธัญบุรีนะคะ ร่วมกับองค์กรชั้นนำชวนนักศึกษาร่วมโครงการกระจายความรู้สู่ผู้ประกอบการยุคใหม่ From Gen Z to be CEO ประจำปี 2564 นะคะ ปั้น CEO รุ่นใหม่ 12,000 คนด้วยกันค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและองค์กรชั้นนำชวนนักศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการกระจายความรู้สู่ผู้ประกอบการยุคใหม่ From Gen Z to be CEO ประจำปี 2564 นะคะ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 10 กันยายน 2564 ค่ะ มีหลักสูตรที่น่าสนใจได้แก่ 1 ค่ะหลักสูตร Prerequisites นะคะ Startup Entrepreneur Mindset ค่ะ 2 คือหลักสูตร Prerequisites นะคะ Social Devotion ค่ะ 3 นะคะ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากผู้ส่งออกเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจสู่การเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ 4 วิเคราะห์สถานการณ์การค้าระหว่างประเทศนะคะ เพื่อทำการตลาดและสร้างแบรนด์สินค้าไทยเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ 5 นะคะ เจาะลึกแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ระหว่างประเทศ 6 นะคะ รู้ทันระบบการขนส่งสินค้าออนไลน์ด้วยโลจิสติกแบบครบวงจรค่ะ 7 ค่ะ อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้อยู่รอดในยุคดิจิทัลค่ะ 8 นะคะ ภาษาอังกฤษพิชิตด้านดิจิทัลค่ะ และ 9 นะคะ Road to Digital Economy หัวเว่ยนั่นเองค่ะสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่สอบผ่าน 60% จะได้รับทันทีนะคะ e-certificate จากโครงการค่ะ สอบผ่าน 80% ได้ทำแบบทดสอบเข้มข้นต่อนะคะ เพื่อคัดเลือก 500 รายนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมอบรมหลักสูตร Exclusive Training Program ที่จัดขึ้นนะคะสำหรับโครงการ From Gen Z to be CEO เท่านั้นค่ะ เพื่อเข้าร่วม True Startup Program ที่จัดโดย True Digital Academy นะคะ ท็อป 100 คนแรกจะได้เข้าร่วมคลาสเรียนพิเศษจาก TikTok ได้รับการพิจารณาเข้าร่วมการฝึกงานในหน่วยงานและองค์กรชั้นนำนะคะ อย่างกระทรวงพาณิชย์ True Huawei TikTok Exim Bank ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ 0619899453 หรือที่ 025493085 ค่ะคุณฟังกันเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ารอบรู้ก้าวราชมงคลกันค่ะ
ทางออกใหม่ในการรักษาโควิด -19 กับ Home Isolation
ข้อปฏิบัติของผู้ป่วยโควิด -19 เมื่อแยกกักตัวที่บ้าน รักษาความสะอาดเสมอ ล้างมือเป็นประจำอย่างถูกวิธีอย่างน้อย 30 วินาที โดยเฉพาะหลังการไอจามและขับถ่าย ฆ่าเชื้อเมื่อสัมผัส ผู้ป่วยโควิด -19 ควรคอยทำความสะอาดของที่มีการสัมผัสร่วมกัน หลังมีการหยิบจับ เช่น ลูกบิดประตู สวิตช์ไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นที่มาใช้ต่อเสี่ยงรับเชื้อ ระวังการไอจาม หากผู้ป่วยโควิด -19 รู้สึกอยากไอจาม ต้องออกให้ห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย 2 เมตร และหันหน้าไปทางตรงข้ามกับผู้อื่น หากไอจามขณะสวมหน้ากาก ไม่ต้องเอามือปิด และไม่ต้องถอดหน้ากาก เพราะเชื้ออาจติดมากับมือ แต่หากไอจามตอนไม่สวมหน้ากาก ให้ใช้ต้นแขนด้านในปิดปากและจมูก สวมหน้ากากเมื่อเจอผู้อื่น หากจำเป็นต้องเจอผู้อื่น ให้สวมหน้ากากไว้ตลอด ทิ้งหน้ากากอนามัย หรือซักทำความสะอาดหน้ากากผ้า หลังใช้ครบ 8 ชั่วโมง หรือเมื่อพบว่าหน้ากากเปียกชื้น มีรอยสกปรก ผู้ดูแลผู้ป่วยหากจำเป็นต้องเข้าหาผู้ป่วยต้องสวมหน้ากากอนามัย เสื้อผ้าเครื่องนอนต้องสะอาด ซักผ้าปูเตียง ผ้าขนหนู ด้วยสบู่ หรือผงซักฟอก หากใช้เครื่องซักผ้าให้ซักด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาซักฟอก ในน้ำอุณหภูมิ 60-90 องศาเซลเซียส
ขอบคุณข้อมูลจากหมอพร้อม กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สปสช และสสส ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ใส่หน้ากาก2ชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกัน2ชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รอบรู้ก้าวราชมงคลในช่วงนี้นะคะไปกันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ เพื่อสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ในสถานการณ์โควิด -19 โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.จารุวัฒน์เจริญจิต รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และบุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์ ร่วมส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แก่ อุปกรณ์ฉากกั้นอะคริลิกและกล่องป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสซึ่งคุณดวงใจนพวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลและบุคลากรโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ร่วมรับมอบอุปกรณ์โดยจะนำไปใช้ในการติดตั้งป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในห้องพักรับประทานอาหารของเจ้าหน้าที่หอผู้ป่วยในและนำไปใช้ในการทำหัตถการกับผู้ป่วยโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ธนากร สิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน
ทางด้านราชมงคลอีสานขอนแก่นนะคะร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 จัดสร้างเครื่องครอบเตียงความดันลบนะคะแก้ปัญหาเตียงเต็มส่งมอบโรงพยาบาลเชียงยืนค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น หรือเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาดาไรมธุรพงศ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น เปิดเผยว่ามทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนั้น ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติงานอย่างหนักในวิกฤตการระบาดโควิด -19 ระลอกนี้ มีผู้ป่วยและผู้เฝ้าระวังที่ต้องกักตัวในหลายพื้นที่ ครอบคลุมทุกอำเภอ จังหวัดขอนแก่น มทรอีสานไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ประสานขอความร่วมมือไปยังคณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา เพื่อช่วยจัดสร้างนวัตกรรมและอุปกรณ์ เครื่องมือที่บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องใช้ เพื่อส่งมอบให้โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลสนาม และพื้นที่ขาดแคลน อาจารย์บุญยกิจอุ่นพิกุล ผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น ได้ประสานคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและเสียสละเวลามาช่วยสร้างพร้อมทั้งจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการประยุกต์สร้างชุดครอบเตียงความดันลบ จนได้ชุดครอบเตียงจำนวน 3 ชุด คณาจารย์คณะทำงานประกอบไปด้วย ว่าที่ร้อยเอกสุนทรอนุภาพไพบูลย์ อาจารย์ธวัชชัยสิมมา อาจารย์เขมวัฒน์อินทรวิเศษ สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์บรรลุเพียชิน อาจารย์เอกราชชัยเพีย อาจารย์ดร.สุบรรณผลกสิ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จุดเด่นของชุดครอบเตียงความดันลบคือ สามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายได้สะดวก เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย โครงเตียงมีขนาด 2.5 คูณ 1.3 คูณ 2.10 เมตร ใช้ท่อ PVC และพลาสติกแผ่นใสหนาเป็นพิเศษ ประกอบเป็นตัวโครงที่สามารถเคลื่อนย้ายและถอดประกอบได้ง่าย มีพัดลมดูดอากาศมาที่กล่องฆ่าเชื้อ ซึ่งตัวกล่องประยุกต์จากไวท์บอร์ด โครงอลูมิเนียม เหล็กฉาก ภายในกล่องประกอบไปด้วย Pre-filter และ HEPA filter ซึ่งถือเป็นหัวใจของการกรองอากาศ มีหลอด UVC lamp เพื่อฆ่าเชื้อโรคและจุลินทรีย์ต่างๆ ว่าที่ร้อยเอกสุนทรอนุภาพไพบูลย์เปิดเผยว่า ปัญหาเตียงเต็มในหลายโรงพยาบาล ผู้ป่วยไม่มีเตียง ไม่มีสถานที่รักษาตัว บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานด่านหน้า ก็เสี่ยงรับเชื้อโควิด -19 จึงเป็นที่มาของการจัดสร้าง และมีความยินดีที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ ไปยังสถาบันการศึกษาและชุมชนที่ต้องการสร้างชุดครอบเตียง และสำคัญที่สุด อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยรักและสามัคคีกันให้มาก ใครที่มีความรู้ความสามารถด้านไหน ก็ขอให้ออกมาช่วยกัน เป็นกำลังสำคัญให้พี่น้องคนไทยทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ทัศนีเรืองวงวิทยา งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทร.อีสานวิทยาเขตขอนแก่น รายงาน
ด้านอาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการพัฒนาทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนนบทัศนอุดม พร้อมด้วยอาจารย์จักรพันธ์รอดทรัพย์ และอาจารย์วรรณภาสพินครบุรี อาจารย์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมทร.ล้านนาพิษณุโลก ได้รับเชิญเป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการพัฒนาทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน Food Innovation Up กิจกรรมเพิ่มทักษะบุคลากรผ่านศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการยกระดับศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมเพื่อขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนสู่ความยั่งยืน ระหว่างวันที่ 16-17 สิงหาคม 2564 ณ โรงแรมมีพรสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร และศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ITC สพ3 กสอ จังหวัดพิจิตร โครงการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 3 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แก่วิสาหกิจชุมชนในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผ่านกลไกการให้บริการของศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม และเชื่อมโยงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนให้เข้าใจเทคโนโลยีต่างๆภายในศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม มีผู้ประกอบการเข้าร่วม 16 รายจำนวน 30 คน โดยมีการบรรยายถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องกระบวนการผลิต ระบบมาตรฐานการผลิต การควบคุมคุณภาพของศูนย์ ITC พร้อมทั้งมีการเวิร์กช็อป สาธิต ทดลอง ฝึกปฏิบัติ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร โดยใช้เครื่องจักรศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรม ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ร่วมกับสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย สร้างหลักสูตรพัฒนาทักษะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุญ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ลงนามความร่วมมือกับนายประวิทย์อนุสิริ นายกสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันสร้างนายหน้าอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่จากนักศึกษา ให้มีรายได้ระหว่างเรียน และพัฒนาบัณฑิตจบใหม่ ศิษย์เก่า และบุคคลทั่วไปเข้าสู่อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทยเบื้องต้น จะเป็นการร่วมมือกันสร้างหลักสูตรการอบรม และการทำกิจกรรมร่วมกันทั้ง 9 มทร โดยจะมีการนำเสนอในที่ประชุมอธิการบดี 9 มทร เพื่อให้มีคณะทำงานร่วมกันในอนาคต ประกอบกับทางสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ไทย ที่มีประสบการณ์อาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ มีความจำเป็นต้องเตรียมบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และสามารถปฏิบัติงานด้านนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงถือเป็นโอกาสที่ดีในการร่วมมือครั้งนี้ ในการพัฒนาหลักสูตรที่ตรงกับอาชีพจริง ในรูปแบบของหลักสูตรการเรียนการสอนอาชีพนายหน้า รวมถึงการพัฒนาความร่วมมือด้านกำลังคนร่วมกันในโอกาสต่อไป ณัฐวุฒิ เศรษฐกำปัง สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
และปิดท้ายกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะ ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาล บุรินทร์วัฒนา อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยได้ตระหนักถึงคุณค่า และเห็นความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการสร้างคนดีสู่สังคม ประเทศชาติ และมุ่งมั่นส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ ผู้บริหาร คณาจารย์ ให้สามารถเป็นผู้พัฒนาตนเอง พัฒนาทีมงาน และนำไปสู่การพัฒนาองค์กรโดยใช้หลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นเข็มทิศนำชีวิตได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ล่าสุดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิได้รับการคัดเลือกจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเข้ารับรางวัลจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นอีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของชาวราชมงคลสุวรรณภูมิที่ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการร่วมสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงามในแนวทางคุณธรรมจนประสบความสำเร็จเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่โดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ธนชพร ปานเนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิรายงาน
คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยค่ะ
ทางออกใหม่ในการรักษาโควิด -19 กับ Home Isolation
เมื่อต้องแยกกักตัวที่บ้านรักษาโควิด -19 ต้องเช็คความพร้อมอย่างไร โรงพยาบาลโดยการสนับสนุนของภาครัฐได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆต่อไปนี้ อาหาร3มื้อ ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว การวิดีโอคอลติดตามอาการจากบุคลากรทางการแพทย์วันละอย่างน้อย2ครั้ง โรงพยาบาลพร้อมรับกลับมารักษาหากมีอาการแย่ลง สิ่งที่ผู้ป่วยต้องเตรียมเอาไว้ที่บ้านดังนี้ อุปกรณ์ป้องกันการแพร่เชื้อ เจลล้างมือ แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ หน้ากากอนามัย ถุงสำหรับขยะติดเชื้อ ทิชชู่แห้ง ทิชชู่เปียก น้ำยาฟอกขาวสำหรับทำความสะอาด และยารักษาโรคที่กินเป็นประจำ
ขอบคุณข้อมูลจากหมอพร้อม กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สปสช.และสสส.ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ใส่หน้ากาก2ชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกัน2ชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับข่าวสารงานวิจัยนะคะวันนี้นำเสนอเรื่องราวข่าวสารนักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะส่งมอบสัญญาณจราจรทางข้ามอัตโนมัติโครงการนำร่องระบบจราจรอัจฉริยะสำหรับเมืองสงขลาน่าอยู่เสริมความปลอดภัยคนข้ามถนนค่ะรองศาสตราจารย์จรูญเจริญเนตรกุลค่ะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ผู้อำนวยการแผนงานวิจัยพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลัดทิพากรเกียรติหัวหน้าโครงการวิจัยค่ะดร.สหพงษ์สมวงศ์นะคะผู้ร่วมวิจัยร่วมส่งมอบสัญญาณจราจรทางข้ามอัตโนมัติงานวิจัยโครงการย่อยที่3ระบบจราจรอัจฉริยะสำหรับเมืองสงขลาเมืองสงขลาน่าอยู่ค่ะภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนาศักยภาพพื้นที่เมืองและโครงสร้างพื้นฐาน รองรับยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะของเทศบาลนครสงขลานะคะโดยมีนายสารันบินพัฒน์ค่ะนายกเทศมนตรีนครสงขลาเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายพิษณุเจริญเนตรกุลผู้อำนวยการกองช่างค่ะนายสมพงษ์ช่วยเนียมผู้จัดการโรงเรียนแจ้งวิทยาและตัวแทนประชาชนร่วมเป็นผู้รับมอบณบริเวณหน้าโรงเรียนแจ้งวิทยาค่ะ รองศาสตราจารย์จรูญเจริญเนตรกุลผู้อำนวยการแผนงานวิจัยนะคะบอกว่าโครงการนี้ได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนในปี 2563 ค่ะจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.นะสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสอวช.และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือว่าอว.ค่ะโดยได้รับความร่วมมือนะคะจากเทศบาลนครสงขลาและประชาชนจากชุมชนเขตเทศบาลในการดำเนินโครงการทุกระยะค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลัดทิพากรเกียรติหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะกล่าวถึงที่มาของโครงการนำร่องนี้นะคะว่า เกิดจากกระบวนการความร่วมมือ3ส่วนด้วยกันก็คือภาควิชาการภาครัฐและประชาชนทำให้คณะวิจัยสามารถคัดเลือกโครงการนำร่องที่เหมาะสมกับทรัพยากรเกิดเป็นโครงการระบบสัญญาณทางข้ามอัตโนมัติหลังจากนั้นนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจปริมาณคนข้ามถนนทั้งหมดในเขตเทศบาลค่ะทำให้พบว่าทางข้ามหน้าโรงเรียนแจ้งวิทยามีคนข้ามมากถึง800คนต่อชั่วโมงนะคะรวมถึงการใช้หลักวิศวกรรมจราจรรวมไปถึงระบบแผนที่ GIS มาใช้วิเคราะห์หาความเหมาะสมของพื้นที่ อีกทั้งนะคะยังได้ลงพื้นที่ไปขอความคิดเห็นนักเรียนบุคลากรในโรงเรียนและก็ประชาชนที่ข้ามถนนบริเวณดังกล่าวด้วยซึ่งพบว่าทั้งหมดนี้นะคะมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยขณะที่เดินข้ามถนนและก็มีความต้องการให้ติดตั้งระบบสัญญาณไฟดังกล่าวด้วยค่ะ สำหรับการที่จะใช้งานนะคะระบบการใช้งานมีด้วยกัน2วิธีด้วยกันซึ่งสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆโดยวิธีแรกนะคะคือการยืนรอข้ามถนนในระยะเซ็นเซอร์ตรวจจับ2วินาทีวิธีที่2คือใช้กดปุ่มสัมผัสค่ะที่อยู่บริเวณตัวเสา1วินาทีเมื่อตรวจจับเจอสัญญาณคนรอข้ามเรียบร้อยนะคะเสียงแจ้งเตือนสำหรับคนข้ามจะทำงานอัตโนมัติและส่งสัญญาณไปยังป้ายไฟกระพริบแจ้งเตือนผู้ขับขี่ให้ชะลอลงนะคะหรือว่าให้หยุดรถเพื่อสร้างความสะดวกและก็ปลอดภัยให้กับคนข้ามมากขึ้นค่ะหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะกล่าวถึงผลลัพธ์ของงานวิจัยว่าต้องการให้เมืองมีความสะดวกปลอดภัยด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมไปถึงแนวทางสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการจราจรและขนส่งค่ะเพื่อสามารถรองรับการขยายตัวที่เพิ่มขึ้นของเมืองนะคะสนับสนุนการท่องเที่ยวและกิจกรรมในเมืองและยังมองไปถึงการขยายต่อยอดโครงการนะคะไปยังเมืองซึ่งมีบริบทพื้นที่คล้ายคลึงกันในอนาคตอีกด้วยนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะทั้งหมดคือการสรุปประเด็นสาระรอบรั้วราชมงคลทั้ง9ราชมงคลของเรานั่นเองค่ะติดตามเรื่องราวข่าวสารแบบนี้นะคะในสัปดาห์ถัดไปกับที่นี่ RMUT และดิฉันดาริสาตระกูลเงกนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สายตาที่เธอมองฉัน คำพูดที่ดีเหล่านั้นที่ทำเป็นฉันเป็นคนพิเศษ เข้าใจว่าคงเป็นรัก ที่เธอห่วงใยอย่างนั้นเพิ่งรู้ วันนี้เองว่าหลอกกันทั้งนั้น ที่เธอทำไป เธอไม่เคยรักกันอย่างฉันรักเธอทั้งหัวใจ นี่เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรักบอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ หลอกกันทำไมคนไม่มี หัวใจ สะใจเธอแล้วใช่ไหม ไอ้คนที่เธอหลอกใช้มันยอมมันทำให้เธอทุกอย่าง รู้ตัวก็วันที่สาย ก็ให้เธอไปหมดแล้วทั้งใจ ไม่เหลือเลยก็หลอกกันทั้งนั้น ที่เธอทำไป เธอไม่เคยรักกันอย่างฉันรักเธอทั้งหัวใจ นี่เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรักบอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ หลอกกันทำ ไหมคนไม่มี หัวใจ นี่เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรักบอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ หลอกกันทำไมคนไม่มี หัวใจ สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำเป็นรักบอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้หลอกกันทำไมคนไม่มี หัวใจ
Sweet FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรี รับฟังออนไลน์ได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th โทร 026917738-9